ป๊าดเมื่อกี้
มันแบบคลายๆเดี๋ยวมันก็จะคลายคลายออกไปเลย
คนผู้งามแต่งคือแล้วคือตุ๊กตานี่เนาะเว้ย
อืม เอาห่างแล้วโอเคค่ะไฟนี่ก็ถอดได้เลยเก้าอี้นวดได้ดิ
ห่างแล้ว ถอดได้ว่าบ่ได้นวดอืม
กินข้าวแลงบ่หนิงค่ะพี่วิทย์
กินค่ะบ่กินแบบ
ง่ายๆเบาๆแต่ถ้าแม่อยู่ก็กินด้วยกัน
แม่น บ่
แต่
บ่แม่แม่แตงกับยายมากินดึก
อ๋อ
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มถึงทุ่มครึ่งระหว่างนี้ แต่พี่วิทย์หกโมงห้าโมงเนี่ย จัดการแล้ว
อืมจะกินยังไง
เอาข่อยก็ตื่นขึ้นข่อยก็กินโลดได้แบ่งพี่วิทย์ก็
มันจะหิวเลยตอนเช้าถ้าเรา
แม่นค่ะ
ถ้าเราตื่น
อีหลีพี่วิทย์ก็ชินมาแนวนี้เนาะบ่ได้เป็นหมอลำคือแบ่งพี่น้อง
เอาตื่นขึ้นบ่อีบ่หิวเลย นอนจาก
แม่นแหละ
กลางคืนให้เดียว
พวกเจ้ากินกลางคืน
ตีสี่ตีห้าเนี่ย
เสร็จแม่นที่ที่หาพวกเจ้าก็นอนบัดตื่นขึ้นสมาธิหิวพี่วิทย์ชินมาตั้งแต่
คันตี
โดน
คันเข้าตีสองตีสามนี่เริ่มละ
คันกินนอนบ่หลับเด้เด้
แล้วประมาณตีห้านี่คือแบบรู้สึกตัวแล้วก็ตื่นแล้วนะคะตื่นตีห้า
มื้อเช้าพี่วิทย์ก็ตื่นมาแต่พี่เข้าห้องน้ำเลยพี่ว่ามันเช้าอยู่บ่มีหยังเฮ็ดพี่วิทย์คิดว่าบ่มีหยังเฮ็ดก็เข้าไปนอนเล่นได้ยินเสียงประตูปึ้งก็เลยเปิดเบิ่งโอ้น้องมาแล้ว
เออ
เห็นน้องแอนออกจากฝั่งคนขับ จักกระเป๋าแดงเออมาเป็นหยังดอกให้น้องนอนพี่วิทย์ก็
สามสิบโลสุดท้ายสามสิบสามโลสุดท้ายไม่ไหวอ่ะนี่อะไรก็จอดจ้า
เออผมผมยังกับอันแบบฟูๆมาอย่างนั้นเด้หมาลำเพิ่น
อ๋อแมน
แบบหมอลำเพิ่นมาเลย
นั่งมัน
ผมน้องอ่ะ
ปกติเลย
ก็เลยว่า อืม มันเศร้าโพด
อืมว่าได้ค่อยได้อยู่เตยล้านำลูกน้องจักเที่ยเลยหมายถึงพี่บอยมันมีแต่ธุระตอนกลางวัน
มื้อเช้านี่พุดออกมาแล้วพุดเข้าสิเข้าอีกอะย้านน้องตื่นเข้าห้องนี้ปุ๊บมานอนโซฟาปุ๊บ
ที่จริงเพิ่นว่าอั่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะอยู่เด้แต่ว่าอั่นเพิ่นโทรหาอั่นแม่แม่แม่โทรหาเลานะคะ
แม่นมีธุระ
ว่าเลาสิบ่อยู่จั่งซี้แหมก็เลยเออจะฟ้าวมา
แม่นค่ะ ก็เลยเพิ่นว่าน้องมีงานสองงานมื้อนี้ก็บ่อยากกวนว่าซั้นก็เลยเพิ่นให้เพิ่นก็เลยให้พี่วิทย์หาผ้าห่มนอนโซฟาเลยข้างนอก
เราโซแนนเว้าแหมเวลาเราบ่หลับ
ก็สิรู้นิสัยกันแหล้วเนาะป่านนี้แหละเนาะ
เราโซแนนเว้าบัดนี้ก็สิแบบ มันยากเนาะ
คันมันบ่ได้นอนมันหงุดหงิดเดะเนาะ
ยามเรานอนแหมเออยามเรานอนแล้วมาชวนเราเว้าแหมสิรู้สึกจั่งใดซั้น
อีหลี แต่ว่าน้องบอยเลานอนง่ายเดะหลับหลับง่ายตื่นง่าย
แต่คันหลับก็คือหลับเลยอะ
โอ้ย หลับลึกเลย
หลับไม่ต้องแบบ ไม่ต้องได้ถามหันไปเรายังเรานอนห่างกันบ่คันได้มื้อมื้อก่อนนั้นแอนอาบน้ำ
คันนอนโซฟานี่เสียงกรนมาเลยเดะ
เนี่ยแกก็จะคิดถึงโซฟา
คือนอนหม้องใดหลับเลยมันเคยนอน
แต่หนูก็ไม่ค่อยไม่ค่อย
เคยนอนหลังเวทีจั่งซี้แหมน้อง
บ่ค่อยชินกับห้องอยู่บ้านเรือนเดะอยู่อยู่อั่นขอนแก่น
ชินกับอั่นรถติ
แม่นค่ะ
เออยายสวยอาบน้ำก่อนเด้อ
แอนนอนในรถแอนหลับง่ายกว่าอีก.